ค่ะ
ถ่ายใคร
อ่ะระวังลูกเวลาขึ้นลงบันไดนะลูก มองขาตัวเองมองเท้าตัวเอง เดี๋ยวสะดุดหกล้ม
เฮ้ย
ขึ้นหน้าได้ไหมคะขยับได้ไหมลูก
ไอ้ไม้ก็เต้น
ขยับได้ไหมคะ
ไหนไม้อ่ะ ไม้หวัดดี
พร้อมหรือยังคะ
จะถ่ายไม้
พร้อมยังคะปสี่
ไม้
อ่ะพร้อมแล้วทักทายคนดูหน่อยสวัสดีค่ะยัง
ไม้ ไม้ หันหน่อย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 
อ่าขอเสียงปรบมือให้กับปสี่ ด้วยฮะอ่ามากันเต็มวงเลยวันนี้
ค่ะ
Hello Hello
เฮ้ยถ่ายไม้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 ถ่าย
นี่ไงถ่ายแล้ว
แอบถ่ายจูนแอบถ่าย
<laughs> เกือบหน่อย
แกล้งไม้ดิแกล้งไม้แกล้งไม้ซูมไปที่ไม้ซูมที่ไม้
ซูมไม่ได้
อ๋อคาเมล่า
ไอ้เหี้ย ความจำเต็มไอ้สัตว์
ลบอะไรก็ได้
เออลบอะไรทิ้งก็ได้ไอ้ลิฟ รอก่อน
แต่ทำไม ไอลิฟ
กูถ่ายไหม
นานสักที
แต่ทำไม
ไอลิฟ ไอลิฟถึงถึงถึงถ่าย
กูถ่ายไม้
เหรอ
ไอ้บ้า
อยากรู้ว่าลิฟต้องทำตัวอย่างไร ลิฟอยากได้ จูนบอก ใช่ ลิฟอยากได้ อีกไกลแค่ไหนจูนจะรับนาที
ขยับขยับไปหน่อยเออ มีทางใดที่อาจทำให้จูนซ่อนใจได้โปรดกูถ่ายไหม
นู่นนู่นถ่ายด้วยถ่ายจูนด้วย
สุดท้ายแล้วจะ ชาลีฟยังมีความหมาย เออมีความหมาย อ่าจบแล้วจบแล้วไป โอ้โหเต็มหูกูเลย
ยังยัง นู่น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 ถ่ายจูนด้วย
เอาเอาเอาลีฟชาลีฟ
แปดชาเลฟเนี่ยเหรอเต้นอยู่อะ
กูถ่ายไม้
เหรอ
ถ่ายไอ้มิ้นท์อ่ะไอ้มิ้นท์อ่ะไอ้มิ้นท์ไม่โดนเว้ย ถ่ายคู่ใหม่แล้วกัน
อ้าวแอบถ่าย
คู่ใหม่ยิ้มหน่อย
เอ๊ะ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 
ถ่ายใครไม่ติดแสดงว่าคนนั้นเป็นวิญญาณเว้ย
มันหนาผู้ชายกูไปดีกว่า
โอ้ย
ไอเร็วไอเร็วไอเร็ว
ถ่ายใครไม่ติดแสดงว่าคน
นู่นนู่นเออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เขาถ่ายไม้อยู่นะ
นู่นไปทางนู้นมั่งไปทางนู้นมั่งเออ
เอ้าแล้วน้ำอ่ะ ติดแอมว่ะ
เออ เดี๋ยวมันกระโดดมาตบเว้ย เฮ้ยเฮ้ยไอจูนไอจูนไอจูน
ตื้อเพลงอะไรมั่งวะ
พี่เอ็มเลี้ยงถ่ายใครวะ
ต้นน้
ถ่ายใครวะไหนวะพี่เอ็มเลี้ยง
ำไม้ยิ้มหน่อย หน่อย
ไม้ไม้ โอ้ยนอนโอ้ยยิ้มนั่งยิ้มนั่ง
ไม่ เขาถ่ายไม้
เอาถ่ายจูนทำไม
โอ้ย เอ้ยปวด
นี่โดนนี่โดนโดน
For you kick for you kick
ไว้ไว้ไอ้จูนไอ้จูนไอ้จูน
for you kick for you kick
ไม่ทำเลยกัน
แบบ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 
ไอ้สัตว์ โอ้ยแม่งทำอะไรกันวะนะ
เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมา หมามันยองยองยอง
หย่อยหย่อยหย่อย
อะไรหย่อยอะไรหย่อย เมื่อยแล้วเริ่มเมื่อย
งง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 งตั้งไว้ดีไหมเนี่ย
เฮ้ยไอ้จูนดิจูนจูนจูน เฮ้ยเฮ้ยดูอะไร
For you kick
เฮ้ยเตะ
โชคดีนะเรียนอังกฤษมา For you kick ผมใหม่ยิ้มหน่อยครับ
ผมไม่ถ่ายจูนด้วย
เขาถ่ายไหม
เฮ้ยเอ๊ะถ่ายเออ
อะไรจูนทำไมอ่ะกูจะได้ไหม
ถ่ายถ่ายถ่าย
อะไรจูนอีกแล้วเขาถ่ายแอบ
เอ๊ะเอ๊ะ วันนี้เราจะมาแอบถ่ายกันนะคะ
ไอ้สัตว์
ถ่ายจูนอีกแล้ว
มันติดอ่ะ
ทำไมต้องทำให้ติดอ่ะ
ก็กูล็อก
ไอสัตว์
เอาเอาไว้ขึ้นไว้ขึ้นอีกไว้ขึ้นอีกไว้ขึ้นเลย เออ
หัวหลุดหัวหลุดหัวหลุด
ไหน
หัวหลุด เอาไอ้แอมหลุดแล้ว อ่ะอ่ะ
โอ้
หาน้องสาลิ
โหมันบังไม้อ่ะจะถ่ายไม้
เฮ้ยมันสลับที่กันแล้วว่ะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็สังเกตเห็นได้จูนก่อน
ไอ้สัตว์
มันสลับที่กันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยตกเยอะเว้ย โอ้โหโอ้โห ล็อกล็อกล็อก
เราจับ ไม้ยิ้มหน่อย
ไม่ติดไม้หรอ
ไม่ติดไม้ว่ะ
เฮ้ยถ่ายถ่าย
เพลงหมาเว้ยหมาลอยคอเว้ย
ไม่ติดไม้อ่ะเนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
ทำไมมึงไม่หันข้างมานิดนึงเนี่ยเนี่ยแฟนมึงอยู่เนี่ยเห็นว่ามุมกล้อง
What is it? What is it? What is it? What is it?
This is a home.
This is a พุง This is a พุง
นี่อีกกับปากกาโฮ
This is a พุง
สลัมมาคอม
กะละมัง
เออถ่ายแค่มุมเนี้ยพอละ
พอได้เมื่อกี้ตั้งได้นะเว้ย
เมื่อยเมื่อย เมื่อยอ่ะ
มาเดี๋ยวถ่ายให้มา
ไม่เอา
ไม่เอามาโห
ไอ้เหี้ยจะ ล็อกเหรอตะกล้องล็อกเว้ย
ไม่เอา
ล็อก
ตัวดีโทษอ่ะ
เฮ้ยมันเพลง ได้จะพบกันวันนั้น
เราก็รู้สึกรักกันเลย
กาลิสก็รู้สึกว่ามีวันนี้
เฮ้ย
จะเติมเต็มสิ่งดีๆและ
เฮ้ยระวังล้มนะเว้ย
เฮ้ย
ทุกวันที่มี
นี่ไง นี่ไงล้มแล้ว
จะเริ่มวันที่มี กว่าจะได้เลย
ไม้ยิ้มหน่อยไม้ไม่เห็นว่ะเอ๊
เอฟพาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกี่ชั่วโมงละเจ็ดแล้วอ่ะเจ็ดนาทีแล้วอ่ะ
ไอเลียวแม่งรักเบล รักเบลสุดใจ
เออรักแมวสุดใจจบ
ถ่ายผู้ใหม่ถ่ายผู้ใหม่
อ่าจบแล้วครับจบแล้วครับจบแล้วครับ
ยังยังยัง
เป็นฉากลงละครเดินเดิน จบแล้วอ้าวยังไม่จบเหรอเนี่ย
เพลงประกอบฉากคลิปนี้เพลงปักกะโฮนะครับท่านผู้ชม
ดึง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 